ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอูด Channel ค่ะ แล้วค่ะ แล้ววันนี้เราจะมายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง รีวิวนิยายฟิคนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนิยายฟิคเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนอาจจะเห็นว่าทำไมลงคลิปสั้น บางทีก็ลงเอาคลิปเก่ามาลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้คือ งานเยอะมากนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นคนตัวเองเป็นพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอด้วยนะ เหมือน เราจะเป็นอาการที่แบบว่า นอนไม่ค่อยหลับ เครียดอะไรอย่างนี้เครียดเรื่องงานกันด้วยค่ะ แล้วก็ เครียดอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่รู้จะรีวิวอันไหนดีอะทุกคน เพราะแต่ละเรื่องคือยังอ่านไม่จบมีเรื่องเนี้ยก็คือใกล้จะจบแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับของ Doten นั่นเองนะคะ ซึ่ง เราอยากรีวิว moment Doten มากเลยค่ะ แต่ความที่แบบว่า อยากให้อยากอยากขอ shipper ทุกคนค่ะ shipper Doten ทุกคนค่ะส่ง moment มาให้เราหน่อยได้ไหมคะ เราอยากรู้ว่า moment Doten จุดเริ่มต้นของ คู่ ship Doten มาจากไหน อ่า แล้วทำไมทุกคนยังบอกว่า Doten ขมแต่ไม่คายขม แต่ฉันจะสู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบเข้าด้อมหลายด้อมมากนะ วินเตนเทเตนแจเตน เอ่อยูเตนจอนเตนนี่ด้อมอีกด้อมหนึ่งก็คือ Doten นั่นเองนะคะ ก็อยากให้ shipper ทุกคนนะคะ ส่ง moment มาได้เราจะพร้อมรีวิวให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ เอาละไม่ให้การเสียเวลาเราจะมารีวิวนะคะ ชื่อเรื่อง มีชื่อเรื่องว่ากิจจรัก กิจจรัก Doten นั่นเองนะคะ เอ่อ นามปากกาก็คือเอาที่คิดเห็นเลยค่ะทุกคนนะคะ เรื่องนี้เขาอามีคำอธิบายว่าแกถึงเป็นเจ้านายเราแล้วเราจะรักแกได้ยังไงอ่า เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับคุณกิตินะคะกับ นิชา นิชาเนี่ยจะเป็น ลูกของคุณแม่ที่คุณแม่เป็นแม่บ้านให้กับ บ้านของคุณ กิตินะคะ กิติก็เป็นเพื่อนของนิชานี่แหละ แต่ว่า ความที่กิติปากแข็งแล้วแบบว่า นูนปากแข็งเอาแต่ใจนิชาก็ต้องแบบว่าตามใจแทบทุกอย่างแบบเออ กิจจะเอาอะไรอะไรอย่างนี้เปิดมาตอนแรกคือ ให้นิชาไปปลุกกิจ แล้วเข้าสายทั้งคู่ แล้วแบบเอ้า เกิดอะไรขึ้นก็คือ กิติหรือคุณกิตนั้นแอบชอบนิชาค่ะ แต่ว่านิชาบอกว่าฉันก็แค่แบบว่า ลูก ของแม่บ้านแกเป็นเจ้านายจะรักเราได้ยังไง แล้วจะมีอุปสรรคเข้ามานั่นคือพี่สหรัฐนะคะสหรัฐเนี่ยก็คือแบบ ก็คือพี่ doyoung นั่นเองแหละแต่แค่เป็นอีก ร่างหนึ่งอีกร่างหนึ่งนะคะ เราชอบแบบไอ เอ่อตอนตอนหนึ่งน่าจะเป็นตอนแรกๆทุกคน คุณกิตถามถามเพื่อนว่า พี่สหรัฐสหรัฐไหนวะ แล้วเพื่อนเขาก็ตอบว่าสหรัฐอเมริกามั้ง เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูนะทุกคน คือแบบมันฮา อันนี้ฮาจะสหรัฐอเมริกามั้งอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เก็บแล้วก็ไปแชร์ใน story หรือยัง น่าจะยังนะทุกคน เรื่องนี้มันจะบทสรุปจะเป็นยังไงอะ ติดตามชมได้เลยนะจ๊ะ ก็เรื่องนี้ก็คือ ถ้าความรู้สึกของเราคือ เฮ้ยแก มัน จุดเริ่มต้นมันมา แล้วกลางๆอะเริ่มมีอุปสรรคเข้ามาว่าคุณกีดคุณจะทำอย่างนี้กับนิชาได้ไงนิชาจะร้องไห้ไหม พอตอนจบมันคือแบบ เฮ้ยเฮ้ยอย่า spoil ตอนจบมันต้องปล่อยเออ กลางๆว่า นิชา เสียใจคือคือชอบเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันความที่แบบว่า ลูกอ่ากิจคือเจ้านายอ่า ลูกของ เจ้านายแล้วเป็นเพื่อนนะแล้วความสถานะมันต่างกันระหว่างเจ้านายกับ ลูกน้องแต่กิจอ่ะคือเขาไม่ได้บอกว่า แกต้องเป็นลูกน้องอ่ะเออแกคือเพื่อนแกคนที่แกคือคนที่ฉันรักมากความรักอ่ะคนที่รักมากอ่ะแต่ความปากแข็งของคุณกิจปากแข็งเอาแต่ใจ เอาแบบให้นิชาทำตามใจเขาทุกอย่าง บทสรุปจะเป็นไงต่อก็คืออ่านตรงนี้ได้คือนักเขียนคนนี้คือแบบเยี่ยม very good มากๆทุกคนเราจะบอกว่านักเขียนทุกคนเขาเขียนตามที่แบบว่า เขาจินตนาการในหัวว่าเออฉันจะเขียนอันนี้ แกบางทีอะ ว่าบางที่เรารอนานๆแบบว่าเฮ้ยทำไมเราเห็น เออบางบางแอคเขาอะเขาบอกว่าเนี่ย writer คนนี้มันหายไปนานมากสองปีทำไมแบบว่าฉันรอจนไม่รู้รอแล้วถ้าเป็นเรานะความรู้สึกเราคือ รอเพราะว่า เราก็จะความรู้สึกว่า writer บางที เขาต้องใช้การจินตนาการในการคิดเนื้อเรื่อง ตัวละครว่าจะฉากนี้จะต่อไปจะเป็นยังไงต่อฉากนั้นจะเป็นยังไงต่อไอ้บทสรุปตอนจบเป็นยังไง special มันจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะดำเนินไปต่อไปพอเขาเขียนเสร็จใช่ปะตอนหนึ่งเขาต้องดู feedback ว่า เฮ้ยมันจะมีคนอ่านป่าวะเฮ้ยมันจะมี comment อะไรเปล่าเฮ้ยอะไรยังไงเงี้ยเราว่า อ่านแล้ว comment ให้กำลังใจเขาแล้วก็ support เขาในการส่งข้อของขวัญอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเรื่องดีถ้าเขาติดเหรียญอะทุกคนสนับสนุนเขาด้วยการซื้อเหรียญเขาอย่างน้อยอะการซื้อทุกอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ มันคือ กำลังใจที่ writer ทุกคนมองว่าเฮ้ย อย่างน้อยฉันก็มีคน อย่างน้อยอะฉันก็มีแบบ reader reader อ่านแล้วแบบว่าเออสนุกอะไรเงี้ย ถ้าอย่างอย่างฝั่งเราเนี่ย เราก็จะเน้นในการรีวิวอะไรลง YouTube อะอยากให้ทุกคนดูแล้วไปอ่านดูว่าเฮ้ยมันสนุกจริงๆ แต่เรา spoil แค่แบบช่วงแรกๆ ช่วงกลางๆ ช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเริ่มจะไม่ spoil เพราะว่าความรู้สึกคือ spoil เรื่องแรกไปตอนแรกๆไปจบ หลังๆ คุณต้องไปอ่านเอง คุณต้องไปลุ้นเอาว่าเฮ้ยสิ่งที่เรารีวิวให้ writer ทุกคนอะสนุกจริงๆ ต้องอ่านดูนะคะอ่าส่วนนักเขียนคนไหนคะที่อยากให้เรารีวิวสามารถนะคะ ใต้คลิปค่ะจะมีอ่าอีเมลนะคะ มี ไอ ดี ไลน์ส่งมาหาเราได้นะคะ เราพร้อมรีวิวให้คุณเราใช้เวลาอ่าน ถ้าบางเรื่องจะนานหน่อย ถ้าบางเรื่องแป๊บเดียวเราอ่านเสร็จสามารถสรุปได้นะคะ ส่งมาได้ค่ะ เราไม่กัดฉีดยาครบแล้วนะคะ หยอกหยอกมาเล่น ส่งมาได้ค่ะ เราพร้อมรีวิวให้คุณเสมอ รีวิวฟรี แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเรานะคะ ไปก่อน บ๊ายบาย